มาดูทางด้านของสถาบันบำราศนราดูรค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการออกประกาศนะคะบอกว่าจะมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่จองคิวในเดือนมิถุนายนออกไปเป็นเดือนกรกฎาคมเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายแพทย์กิตพงศ์สัญชาติวิรุณนะคะผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าตามที่บำราศนราดูรนั้นมีการออกประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะในการเลื่อนฉีดวัคซีนของผู้ที่จองคิวในเดือนมิถุนายนเนี่ยออกไปเป็นกรกฎาคมนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของผู้ปฏิบัติงานของสถาบันเองนะคะและเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบหก พฤษภาคมสถาบันบำราศนราดูรก็ได้มีการออกประกาศฉบับใหม่ บอกว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของสถาบันบำราศเนี่ยตอนนี้เป็นไปตามปกตินะคะใครที่ลงทะเบียนหมอพร้อมจองคิวไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปก็สามารถที่จะดำเนินการมาฉีดวัคซีนได้ตามนัดหมายตามปกติค่ะและมีการตั้งคำถามนะคะว่าการฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนทั้งของแอสตราเซเนกาแล้วก็ของซิโนแวคใช่หรือไม่นะคะเรื่องนี้เนี่ยท่านผอ.ท่านก็บอกว่าสถาบันบำราศนราดูรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน่วยปฏิบัตินะคะในการฉีดวัคซีนภายใต้การควบคุมของกรมควบคุมโรคและก็จังหวัดนนทบุรีส่วนวัคซีนที่จะได้รับนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ทางจังหวัดนนทบุรีนั้นจะเป็นผู้จัดสรรค่ะสถาบันบำราศนั้นก็เลยไม่ทราบว่าทางกรมควบคุมโรคหรือทางจังหวัดนั้นจะส่งวัคซีนชนิดใดมาให้บ้างนะคะก็มีคำถามกันต่อไปค่ะถามว่า ขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินั้นก็มีมติให้ วัคซีนซิโนแวคเนี่ยมีการฉีดให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทางสถาบันบำราศนราดูรก็มีการดำเนินการฉีดแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็มีกลุ่มผู้สูงอายุบางกลุ่มเนี่ยยังเป็นกังวลในเรื่องนี้อยู่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายแพทย์กิตพงษ์เนี่ยเขาก็บอกว่า สถาบันบำราศนราดูรนะคะดำเนินการฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีได้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ากลุ่มผู้สูงอายุไม่ยึดติดว่าจะต้องเป็นวัคซีนของแอสตราเซเนกาทางสถาบันเองนะคะก็พร้อมที่จะดำเนินการฉีดให้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามหลักข้อกำหนดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอาจารย์แพทย์หลายๆท่านมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วได้รับการฉีดวัคซีนของซิโนแวคเข้าไปเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่มีอันตรายใดๆนะคะอันนี้ท่านก็ออกมาบอกส่วนเรื่องใครที่กังวลจองไว้แล้วมีข่าวว่าเลื่อนเนี่ยไม่จริงนะคะเป็นปกติตอนนี้ก็ดำเนินการปกติแล้วค่ะ